สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนยูหรือ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ทั้งสองช่องนะคะ เพิ่มขึ้นเนาะก็ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงคอมเมนต์ที่ เข้ามาพูดคุยกันนี่แหละค่ะ ที่เข้ามาถามเกี่ยวกับการที่ มายเลิฟเจพูดถึงเรื่องการเมืองนี้แหละค่ะเนาะ ก็คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่า ในสิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดไปนะคะ ถึง มายเลิฟ เจ เจ นะคะ จะไม่ได้ เกิดทันในยุคสมัยนั้นนะคะ แต่ข่าวสารที่เราติดตามก็สามารถย้อนไปดูและติดตามข่าวสารต่างๆ ที่สื่อใหญ่ๆนะคะ หลายๆสื่อที่เขาเอาความจริงออกมาเปิดเผยเนี่ยแหละค่ะ แต่สมัยนี้มีสื่อหลายๆสื่อนะคะ ที่ไม่เคยนำเสนอสิ่งเหล่านั้นออกมาให้เห็นเพราะมีความคิดและก็ เขาเรียกอะไร ความคิดหรือ อุดมการณ์เดียวกัน ก็จะไม่เคยนำเสนอสิ่งเหล่านี้ออกมาให้คนในประเทศไทยได้รับรู้นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าสื่อไหนที่เป็นกลางอยู่บ้าง หรือสื่อที่เป็นกลางจริงๆ ก็จะนำเสนอข่าวสารอดีตที่ผ่านมาน่ะ ขุดคุ้ยออกมาให้คนในประเทศไทยได้รับรู้นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะออกมาบอกว่า สำหรับคนที่เกิดไม่ทันหรือคนรุ่นใหม่ที่ยกตัวเองว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ มายเลิฟ เจ เจ แก่แล้วล่ะค่ะนะคะ ก็เลยอยากจะออกมาบอกว่า เราสามารถเข้าไปดูข่าวที่เขานำเสนอเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองของเราได้นะคะ เนาะ คือความคิดเห็นหรือความชอบของคนเรานะคะ มันแตกต่างกันได้นะคะ แตกต่างกันได้ แต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาด่ามาทอกัน เพราะยังไงเราทุกคนก็คือคนไทยนะคะ แต่ถ้าจะบอกให้ว่า ประเทศไทยต้องแบ่งแยก มายเลิฟ เจ เจ ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะนั่นมันหมายถึงว่า คุณทั้งหลายที่เรียกตัวเองว่ารุ่นใหม่ แต่กลับจะหันไปหาอดีตเมื่อ เก้าสิบ กว่าปีร้อยกว่าปีก่อนๆนะคะ ที่พูดถึงกันอยู่เนี่ยนะคะ เพราะนั่นมันคืออดีตและมันไม่ใช่ประชาธิปไตย ที่ควรจะมีพวกคุณบอกออกมานะคะ เรียกร้องออกมารังเกียจคนที่เป็นทหารคนที่ปฏิวัติ แต่ทุกๆคนที่พูดถึงตอนนี้ก็ย้อนไปหาอดีตในการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ซึ่งก็คือทหารนะคะ และประชาชนนั่นแหละที่ออกมาปฏิวัตินะคะ โดยได้ข้อมูลอะไรที่มันไม่ เป็นจริงนะคะ ก็ให้ไปย้อนดูได้นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่า เราจะพูดแต่สิ่งที่เราเกิดไม่ทัน แต่เราก็สามารถที่จะย้อนไปฟังไปดูได้ในสิ่งที่เราอยากจะรู้ข้อมูลอะไรนะคะ อันนี้ก็เลยออกมาบอกมาเตือนแล้วก็มาพูดถึงนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้หวังหรอกค่ะว่าวันหนึ่ง มายเลิฟ เจ เจ จะได้ไหมไอ้ สามพัน ไอ้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้ฝัน อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่วันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เรามองดูปัจจุบันและก็ดูว่านโยบายและก็ความคิดของแต่ละคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ จะนำพาประเทศของเราไปในรูปแบบไหนนะคะ ถ้าคุณจะเอาแต่อดีตที่ผ่านมานะคะ มาตั้งนโยบายจะมาล้มล้างตรงโน้นมาล้มล้างตรงนี้ทำให้คนในประเทศแตกแยกกัน คุณคิดดีแล้วหรือคะ คนที่สนับสนุนคนที่มาว่าคนที่เราคิดต่างเนี่ยนะคะ เราคิดต่างกันได้ แต่คุณต้องมองดูว่าคนเหล่านั้นกำลังทำอะไรกันอยู่ คุณสามารถเข้ามาพัฒนาประเทศได้ด้วยการคำว่าประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่จะไม่ต้องแบ่งแยกกันนี่แหละค่ะ คุณก็นำประเทศตรงเนี้ยนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้ไปพัฒนาให้เพิ่มให้มันเพิ่มพูนขึ้น ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ให้คนในประเทศอยู่ดีมีสุขได้ ไม่จำเป็นที่จะไปล้มล้างหรือว่าหันกลับไปหาอดีตที่ผ่านมานะคะ อันนี้คุณก็ควรจะรู้อยู่แล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่เคยไปกีดขวาง คนที่เข้ามาบริหารประเทศหรือคนที่เป็นนักการเมืองเลย ไม่ว่าจะเป็นใครในยุคไหนก็แล้วแต่ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยไปออกข้อกฎหมายใดๆ ไม่เคยไปบังคับใครที่จะมาเข้ามาบริหารประเทศให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามที่ท่านต้องการ มันมีแต่ คนที่เป็นนะคะรัฐบาลในแต่ละยุคนำเสนอโครงการต่างๆ หรือนำเสนออะไรที่ตัวเองอยากจะพัฒนาเข้าไปสอบถามว่าควรทำหรือไม่ควรทำนะคะ เราก็ได้เห็นแต่แบบนั้นใช่ไหมคะทุกคน นี่แหละจึงอยากจะออกมาบอกว่าอะไรที่มันเป็นอดีตที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ให้มันผ่านไปค่ะ เพราะปัจจุบันนี้มันคือ ยุคที่จะต้องพัฒนาไปข้างหน้า ไม่ใช่ว่าจะต้องถอยหลังไปหาอดีตนะคะ รู้อยู่ว่าอดีตแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันมีแต่ความขัดแย้งกัน แบ่งชนชั้นกันยิ่ง ยิ่งกว่าปัจจุบันด้วยซ้ำไป ไม่ว่า อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณ อยากได้ที่ตรงนี้เป็นของของคุณ สมัยก่อนนู้น คุณก็ไปทำสงครามเพื่อได้ที่ตรงนั้นมา แต่ปัจจุบันนี้มันมีประเทศของแต่ละคนที่มีหลักแดนเขตกั้นให้รู้ชัดว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของประเทศไหนอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณจึงอยากจะย้อนกลับไปหาอดีตที่ผ่านมา เราจึงออกมาถามไงคะ ว่าในความคิดที่คิดอยู่ทุกวันนี้คืออะไร เพราะในยุคที่พูดถึงกันน่ะนะคะ พูดถึงกันน่ะ เราก็ได้เห็นแล้วว่า พวกคุณน่ะจะย้อนกลับไปตรงนั้นในนโยบายของคุณหรือคำพูดของคุณที่แต่ละคนน่ะออกไปพูดออกไปกระทำนะคะแม้แต่การที่บอกไปโทรศัพท์ไปหาคนตาย เราเคยเห็นแต่ในละครดูแต่ในละครเมื่อวันที่คนใกล้ตายน่ะจะชอบเห็นนะคะคนที่จากไปแล้ว พูดคุยกับคนที่จากไปแล้วแล้วตัวเองก็มาจากไปตามเพราะได้เห็นได้พูดกับคนที่จากไปอันนี้ก็คือในละครแล้วมาวันนี้เราได้เห็นคนนั้นก็ได้ออกมาพูด มาโทรหาคนที่อยู่ เก้าสิบกว่าปีก่อนนั่นแหละค่ะนะคะ เราก็เลยอยากจะถามว่าคุณทำไปเพื่ออะไรในสิ่งนั้นแล้วคุณจะมาเปลี่ยนวันชาติไปเพื่ออะไรในเมื่ออันนั้นมันคืออดีตไปแล้วคุณมาพัฒนาปัจจุบันให้มันดีขึ้นไปไม่ดีกว่าหรือ ปัจจุบันเขาไหนบอกเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประชาธิปไตยเหมือนกันค่ะเป็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแล้วเป็นประมุขที่ดีที่สุดให้กับคนไทยด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะโครงการสารพัดโครงการที่ท่านทรงทำมาตั้งแต่ รัชกาลที่ผ่านๆมานะคะรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบทรงทำต่อเนื่องเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆให้กับคนไทยนะคะแล้วทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้ คนในประเทศเกิดอุบัติเหตุคนในประเทศประสบภัยต่างๆนานาก็ได้สถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละค่ะที่ออกไปช่วยเหลือเป็นคนแรกด้วยซ้ำไป ถุงยังชีพความช่วยเหลือต่างๆนานารถพยาบาลทุกอย่างนะคะเงินส่วนพระองค์บริจาคไปมากมายมหาศาลเพื่อให้คนไทยของเรานี่แหละค่ะนะคะแล้วถามดูหน่อยถามคนไทยทุกคนนั่นแหละค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิป ของช่องโยมารุมฮักนาดูหรือ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel คุณเห็นนักการเมืองคนไหนบ้างที่ทุ่มเงินเป็น สองพัน สามพัน ล้านของตัวเองเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่เราเห็นเฉพาะนะคะ คนที่เป็นเจ้าสัวที่รักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นี้แหละค่ะได้บริจาคออกไปช่วยเป็นพัน เป็นสองร้อยมีนะคะ แล้วท่านก็ยังคงทำต่อไปคู่ไปกับสถา เขาเรียกอะไรสถาบันพระมหากษัตริย์นี้แหละค่ะแต่สำหรับนักการเมืองที่เข้ามาทำนะคะบริหารประเทศ ที่หลายๆคนบางคนเข้ามาแล้วโกงออกไปน่ะ เคยเอาส่วนนั้นมาช่วยเหลือประชาชนบ้างไหมลองถามใจคุณทุกคนที่เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนั่นแหละค่ะ ทุกวันนี้นะคะอยากให้คุณหันย้อนกลับไปดูอย่าดูหรืออย่าชอบ แต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะเห็นสิ่งที่ตัวเองอยากจะให้เป็นลองหันไปดูคนรอบข้างนะคะที่เขายังอยู่ข้างๆคุณเขาอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในประเทศเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะคะในคลิปนี้ออกมาพูดประมาณนี้นะคะสำหรับนะคะข่าวสารบ้านเมืองที่เราได้เห็น เราอยู่ข้างนอก แปดเก้า ปีที่ผ่านมา เรามองเข้าไปในประเทศไทยเนี่ย เราเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ เปลี่ยนแปลงไปจริงๆ คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยมองเห็นกันบ้างไหม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ